สดแต่เช้าเลย พร้อมยัง พร้อมออกกันยัง ไปยัง ไปเดินเล่นกันยัง ไป ไปแล้วไปไปไปกันไปกัน ต้นไม้ก็หน่อยเดียวเก่าเนาะเก่า เอามีเรื่องมีเรื่องมีเรื่อง มีเรื่อง ไปอย่างนะ อย่าเกเขานะ ห้ามเกรู้เปล่า รู้เดินมาฮึดตูดเขาอะ นิสัยอะ อย่าข่มกันดิ แต่เช้าเลยนะวันนี้นะ เล่นแต่เช้าเลยนะคึกเหรอ ฮะวันใหม่ คึกคึกแต่เช้าเลยเออ หาอย่าไปฮึดตูดเขา ไอ้เอาเอา นิสัยอะเขกหัวเลย โอ้ติดเชือกติดเชือกติดเชือก นิสัยอ่ะ กินยาเก่งจังเลย อันใหม่ แอะแอะ เอาวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย ตกใจตกใจหมดเลย หากมีเยอะวันนี้คงจะสนุกไม่เบาเลยเนาะ <laughs> มีมีแค่ตัวสองตัวสามตัวเองนะนี่ ว่าแต่ยาวย่าที่ไหนมันกินก่อน <laughs> ไอหมูเลี้ยงควาย แอนเชียว ขวัญใจ แงะแงะ โอ้แดด ประเทศไทย วันสงกรานต์ใครทำอะไรกันบ้างครับ <sighs> วันนี้วันที่สิบสิบแล้วสิบห้าสิบสี่อะ สิบห้าแล้วเนาะ เออ สิบห้าเมษา เกี่ยวหญ้าให้ควายกันดีกว่าครับ วันนี้ เกี่ยวไม่ไหวแล้วเหนื่อยเมื่อยปวด เลยไป เอาเครื่องทุ่นแรงมาหน่อย แป๊บเดียว เดี๋ยวกลับมาเอาใหม่ สู้เขานะครับ เจ๋งอะชีวิต มันก็จะขึ้นอยู่กับความขี้เกียจนะครับ เอาละวันนี้ เราเป็นคนขี้เกียจ ทำงานอย่างอื่นก่อนปล่อยน้องกิน ยอดหญ้าไปก่อน หาหาใหญ่เลย หาใหญ่เลย รักกัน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  รู้เรื่องนะเนี่ยไม่ใช่ควายไม่รู้เรื่อง เอ๋ วันนี้เอาเข้าบ้านเร็วหน่อยอากาศมันร้อน ปากน้องตอนแรกมันดูแบบเป็นเหมือนร้อนในปากมันจะเปื่อยๆมันแบบมีแผลขึ้นมาสังเกตได้ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ มานี่เร็ว แต่ผมเอายาม่วงทานะ ยาม่วงอ่ะที่ทาปากเราอ่ะปากคนนะครับ อืม แล้วตอนนี้มันหายแล้วมันดีขึ้นปะ ผมว่างั้นนะเนาะใช่ไหมฮึฮึฮึมันเคี้ยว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 